มาถึงช่วงที่สามของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะทางด้านของทีมข่าวเองมีการคัดข่าวมาสองข่าวนะถือว่ามีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากข่าวแรกไทยยูเนียนฟิชมิลนะครับเรียกว่ายื่น filing ต่อสำนักงานกลตเสนอขาย ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าล้านจุดสามศูนย์ล้านหุ้นนะครับนายพิเชษฐ์สิทธิอำนวยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษา ทางการเงินนะของบริษัทไทยยูเนียน ฟีดมิลนะหรือว่า ที เอฟ เอ็ม นะครับเรียกว่าเปิดเผยว่านะเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนเมื่อเปิดเผยว่านะบริษัทได้มีการยื่นนะยื่นแบบคำขอ อนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์และแบบแสดงรายการข้อมูลเสนอขายหลักทรัพย์แบบ filing นะของ ที เอฟ เอ็ม นะครับให้กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนะฮะเพื่อออกและเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ในจำนวนหนึ่งร้อยเก้าล้านนะครับจุดสามล้านหุ้นแบ่งเป็นหุ้น สามัญเพิ่มทุนนะครับเรียกว่า หุ้นซิงซิงนะฮะเรียกว่าเก้าสิบล้านหุ้นนะและเป็นหุ้นเดิมที่เสนอขายโดย บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปหรือว่า ที ยู นี่จำนวน สิบเก้าจุดสาม ล้านหุ้นนะรวมทั้งหมดนะครับคิดเป็นร้อยละไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดภายหลังจากการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ครั้งนี้บริษัททางด้านของ ที เอฟ เอ็ม นะครับจะนำเงินเนี่ยไปใช้ในการขยายธุรกิจนะเรื่องของผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์นะน้ำในประเทศอินโดนีเซียปากีสถานและมีการชำระคืนเงินกู้ยืมและใช้เป็นเงิน ทุนหมุนเวียนในอนาคตนะซึ่งตัวของ ที เอฟ เอ็ม เนี่ยคาดว่าจะเข้า ซื้อขายในจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะหรือว่าในเซ็ตนะโดยต้องบอกว่า นะถ้าดูจากนับวันเวลาแล้วเนี่ยน่าจะภายในปีนี้นะอันนี้ผมแถมให้นะครับตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าตัวของ ที เอฟ เอ็ม นะก็มีบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับทางฝั่งของนายบรรลือศักดิ์นะโรจนกิจนะครับโรจ โสรัจนกิจนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลนะครับจำกัดมหาชนหรือว่า ที เอฟ เอ็ม นะกล่าวว่านะครับบริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ เศรษฐกิจและผู้นำในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำของคนไทยนะครับเป็นบริษัทย่อยและเป็นบริษัทแกนนำหรือว่า flagship นะครับในการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำของกลุ่มบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปนะหรือว่า ที ยู เป็นผู้นำอาหาร ทะเลระดับโลกนะมีกำลังการผลิตรวมปัจจุบันทั้งหมดที่ สองแสนแปดหมื่น ตันต่อปีนะครับธุรกิจของ ที เอฟ เอ็ม เอ็ม นะฮะ ที เอฟ เอ็ม นะครับไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะตลาดในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเรียกว่าบริษัทได้มีการขยายธุรกิจไปยังประเทศที่มีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำที่มีศักยภาพในการเติบโตในขณะที่บริษัทจะใช้ประโยชน์จากความเป็นผู้ เชี่ยวชาญนะครับและความพร้อมทางด้านบุคลากรนะฮะเรียกว่าและแหล่งเงินทุนของบริษัทยังเป็นและบริษัทยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับในฐานะผู้ผลิตอาหารสัตว์ เศรษฐกิจนะเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านของอาหารให้กับในภูมิภาคเอเชียนะโดยจะเริ่มจากประเทศอินเดียและขยายไปยังปากีสถานและอินโดนีเซีย ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่ม ดำเนินธุรกิจและรับรู้รายได้ในช่วงไตรมาสสองปีนี้และภายในสิ้นปีนี้นะตามลำดับนะครับ ซึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปในตัวของ ที เอฟ เอ็ม เองเนี่ยพร้อมที่จะก้าวอีกขั้นนะด้วยการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับนี่คือความคืบหน้านะครับของบริษัทลูกของ ที ยู ที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยเร็วๆนี้นะครับมาถึงข่าวเด่นบจข่าวที่สองนะครับ ที เอส อาร์ สร้างคลังสินค้ารองรับการขยายตัวนะครับนายเอกรัตน์นะแจ้งอยู่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทียนสุรัตน์จำกัดมหาชนหรือว่าเทียนสุรัตน์หรือว่า ที เอส อาร์ นะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทได้มีมติอนุมัติงบนะครับเรียกว่า หกสิบหก ล้านบาทนะในการซื้อที่ดินที่ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดนะจังหวัดนนทบุรีได้ว่าโดยเงินที่จะใช้ซื้อที่ดินนี้คือก็มาจากเงินกู้ยืมระยะยาว ห้า ปีจากสถาบันการเงินนะซึ่งเป็นซึ่งมีผลกระทบต่ออัตราส่วนของหนี้สินต่อทุนนะครับด้วยเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย จาก ศูนย์จุดสามสอง เท่าขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่านะซึ่งการลงทุนดังกล่าวเป็นกลยุทธ์ของบริษัทนะเพื่อที่จะก่อสร้าง คลังสินค้าและรองรับการขยายตัวของสำนักงานใหญ่ในอนาคตเนื่องจากที่ดินที่ซื้อนั้นจะทำให้เกิดการเชื่อมระหว่างที่ดินเดิมนะกับถนนใหญ่สี่เลนก็คือถนนเลียบถนนเลี่ยงเมือง ถนนเลี่ยงเมืองปะเอ่อปากเกร็ดนั่นเองถือว่าเดี๋ยวเป็นการเชื่อมกันระหว่าง สำนักงานใหญ่กับที่ดินใหม่ผมเชื่อว่าคงจะทำให้ตัวเรื่องของคลังสินค้าเรื่องของการขยายตัวของ ที เอส อาร์ เป็นอะไรที่มีความน่าสนใจนะถือเป็นอีกอีกหนึ่งกิจการต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเส้นทางปีนี้ก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนี่คือรายการ กล้วยหอมกับกูรูนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ไทย ดอท คอม HOONINSIDE ดอท คอม นะครับเรียกว่านักลงทุนจะได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยเรียกว่าแบบเรียลไทม์นะหรือว่าถ้าเกิดว่าระหว่างชั่วโมงเทรดนะไม่มีเวลานะเรามาสรุปกันกันดูหรือว่าดูข่าวย้อนหลังกันได้นะที่เว็บไซต์ HOONINSIDE นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูพบพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม